สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ตรงวันที่ 6 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้พามาเบิ่งฮวก ใหญ่แล้วเด้พี่น้องฮวกกันชุดนี้นี่เกิดเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2564 พี่น้อง นี่ รวมอายุ 15 มื้อพอดี เป๊ะๆนะครับเพราะว่ามื้อนี้วันที่ 6 มื้อละ เริ่มออกขาเลยพี่น้อง เห็นไหมครับออกขาแล้วเด้ ขาหน่อยเพิ่นมีแล้วครับเห็นบ่นั่นน่ะ เห็นไหมครับขาน้อยๆเพิ่นออกมาแล้ว อยู่หลังครับ นั่นตัวนี้ก็ออกขาแล้วพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ ตัวนี้ออกขามีขาเลยเห็นบ่ตัวนี้มีขาเลย เริ่มใช้งานได้แล้วพี่น้อง อีกจักมื้อมื้อนี้มันได้มื้อ16มื้อแล้ว15มื้อแล้ว คัน20มื้อโอ้ยผมว่านี่เต็มขานี่ผมว่า นั่นตัวนั้นก็ออกแล้วเห็นมันเห็นบ่ครับพี่น้องชัดๆ นั่นก็ออกแล้ว หมวกดำนี่พี่น้อง พ่อแม่พันธุ์สีดำ ไว้เฮ็ดลูกกบเลยพี่น้องเพาะมาสำหรับเฮ็ดลูกกบโดยเฉพาะนะครับ นี่ การให้อาหารนี่ให้ หลังจากเขาได้อายุประมาณสัก10มื้อแล้ว แม่นบ่10มื้อนั่นแหละ ผมก็ให้อาหาร ตอนแรกก็ให้อาหารที่แรกก็ให้10มื้อแรก ให้เช้าแลงนะครับ การให้อาหารนะครับ2มื้อแรกนี่บ่ให้เด้พี่น้อง2มื้อแรกให้เขากินข้าวไปของ3 ถึง 5นี่ ให้อาหารจมนะครับ ปั้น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 เอาอาหาร สำหรับลูกปลาลูกฮวกนะครับพี่น้องเป็นผงนะครับปั้นเป็นก้อน ถิ่มลงนี่ประมาณปั้นหนึ่งกำปั้นหนึ่งนะครับถิ่มลง ปั้นเป็นก้อนก้อนถิ่มลงให้เขานะครับ พอครบ5มื้อแล้วก็ เอาอาหารเม็ดให้เขานะครับว่านให้เขากิน เช้าแลงเช้าแลงนะครับ มา10มื้อนะครับ10มื้อก็สังเกตว่าเขาได้เริ่มมีเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับแล้วพี่น้อง แสดงว่าเขาตัวใหญ่แล้วนะครับเริ่มกินอาหารเป็นแล้วก็เลยให้เช้า อาหารเม็ดที่เขาได้ให้เช้าแล้วก็แลง4 โมงแลงถึง5 โมงพี่น้อง แล้วก็3 ถึง 4 ทุ่มอีกเที่ยหนึ่งนะครับ เขาก็เลยเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้แหละพี่น้อง ตอนนี้ให้สรุปแล้วนี่ให้อาหาร3ครั้งในบัดนี้ ตอนนี้ครับ เช้าแลงแล้วก็3 ทุ่ม 4 ทุ่มอีกเที่ยหนึ่งนะครับมื้อละ3ครั้งนะครับอาหารเม็ด เปลี่ยนน้ำทุกครั้งนะครับให้อาหารนี่ ผมสิเปลี่ยนน้ำไปพร้อมๆกันกับให้อาหารนะครับ เพราะมันบ่มีผลหยังเลยกับเขาเดี๋ยวนี้ เปิดน้ำลงไปน้ำก็ไหลออกพูนหูนะครับ เปิดน้ำบอกน้ำเขาอยู่นะครับตอนนี้เปิดน้ำใส่แล้วกำลังไหลออกจังจอกจอกแก่ๆพี่น้องเห็นบ่เปิดได้ยินบ่ครับ เป็นลูกอ๊อดที่ใส่งานได้แล้วพี่น้อง พอเสียลงไปในสาก็เฮ็ดสาว่าท่านแล้วนะครับพี่น้อง หรือว่าสิเฮ็ดบ่ดีผมว่านี่ จะไปบนบกหรือว่าสิเฮ็ดในสาถ้าเฮ็ดในสาก็น้ำเน่าเน่าแล้วเน่าเลยนะพี่น้อง เพราะว่ากันบนบกนี่เขาสามารถเปลี่ยนน้ำได้ตลอดนะครับผมว่า น้ำมีจำกัดนะพี่น้อง พี่น้องว่าเฮ็ดจังไดดีคุณเห็นบ่ในสาน้ำ การลงไปเฮ็ดบ่อในสานี่ ก็ได้อยู่ แต่ว่าน้ำมันสิเน่าโดนๆไปนะพี่น้อง ที่ว่าที่เดือนนี้พี่น้องดี เดือนนี้ ที่เป็นบกเลย เอาพลาสติกมาใส่นะครับ เฮ็ดบ่อพลาสติกแล้วก็ใส่ให้เขาเป็นลูกกบนะครับพี่น้อง FC ว่าจังได ให้ผมเฮ็ดจังไดดีครับคอมเมนต์ให้ผมหน่อยเด้อสมควรเฮ็ดจังไดดีนะครับ เอาให้เบิ่งแล้วมันเริ่มออกขาแล้วพี่น้อง อายุ15มันออกขาแล้วพี่น้องเริ่มใช้งานได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้แล้วพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าด้วยครับ ปลูกต้นตะไคร้อย่าลืมตับตะไคร้ด้วยพี่น้อง กดตับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าสวัสดีครับ